สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของไอค่ะ สีเทาด้านหน้าวันนี้นะคะ เป็นรุ่นของ Ranger Stormtrak ค่ะ ซึ่ง Stormtrak เนี่ยจะมีให้เลือกกัน 2 รุ่นนะคะ ก็จะมี 4x2 กับ 4x4 เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น 4x2 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 1,294,000 นะคะเดือนนี้น้องไอมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้เลย ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ จัดไปให้เลยคือดอกเบี้ย 0%ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะน้องไอพาไปชมรอบๆคันค่ะ ดูกันว่าดอกเบี้ย 0%เนี่ยแล้วลูกค้ามีตกแต่งเพิ่มเติมตรงไหนกันบ้างนะคะ เจ้ารุ่น Stormtrak เนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นท็อปแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ ออปชันเนี่ยมาแบบก็มาครบนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้า Matrix LED ด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยนะคะ เป็น bi-turbo ของเรานะคะ ระบบความปลอดภัยก็แบบตัวท็อปนะ จัดให้มาแบบสุดๆไปเลยค่ะ แล้วรุ่น Stormtrak เนี่ยขายดีทั้งขับ 2 แล้วก็ขับ 4 เลยนะ แต่ใครที่ไม่อยากใช้ตัว 4x4 นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่น 4x2 แบบคันนี้เลยนะคะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะตัว Stormtrak เนี่ยดีไซน์เขาโดดเด่นมากๆเลย จะตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะเป็น Matrix LED ให้แบบนี้นะคะ เป็นแบบตัวท็อปเลย ปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัตินะคะ ลดแสงแยงตาจากคันหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงให้อัจฉริยะค่ะ คันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะ ใช้เป็นแบบเดิมๆนะ แล้วก็ รุ่น Stormtrak เนี่ย เขาจะมีตัว AUX Lamp นะคะ ซึ่งมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak เลยค่ะ กระจังหน้าเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นสีดำออกเป็นดำเงานะคะ มีอะคริลิกให้เรียบร้อยพร้อมกับตัวกล้องรอบคัน 360 องศานะคะ ซึ่งรุ่นนี้อย่างที่บอกค่ะ ออปชันแบบตัวท็อปเลยนะคะ พวกเทคโนโลยีการขับขี่ต่างๆนะคะ ก็มีให้หมด ชิ้นกันชนด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ ชายกันชนเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมให้นะคะ Stormtrak เนี่ยไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงอ่ะจะมีให้ 2 จุดนะคะ เซ็นเซอร์กระยะด้านล่างด้านหลังนะคะ มีหน้ามีหลังให้นะคะ ก็จะมีหน้า 4 หลัง 4 นะคะ ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตัวจับคนเดินถนนนะมีมาให้อีกเช่นกันค่ะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะเป็น Adaptive Cruise Control ค่ะ ทำงานไปจนถึงจุดหยุดนิ่งให้นะคะ พร้อมกับ Stop and Go ด้วยนะคะ เราสามารถตั้งรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าเนี่ยก็คือแบบสูงสุดถึง 4 ระดับเลยนะคะ เอาแบบเซียนสุดตั้งแต่ใกล้สุดไปยัง 4 ระดับก็คือระดับที่ 4 เลยนะคะ ด้านหน้าเดิมๆแบบนี้เท่ๆนะคะ รุ่น Stormtrak ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าใครที่ชอบรถที่เต็มมาอยู่แล้ว ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นรุ่นของตัว Stormtrak เลยนะคะ bi-turbo ด้วยแรงม้าสูงสุดเลย 210 แรงม้าก็เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือตอบสนองกันตั้งแต่ รอบสูงรอบต่ำไปเลยนะ ด้านข้างนะคะก็เป็นเดิมๆ ซึ่งก็จะมีคิ้วล้อเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นดำเงาค่ะ แล้วก็ล้อเนี่ยก็ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดด้วยสีแดงให้แบบนี้นะคะ ล้อเนี่ยจะเป็นไซส์ 20 นะคะ Stormtrak เนี่ยจะเป็น ดิสเบรกให้ 4 ล้อเลยนะคะ โช้คอัพเป็น monotube ให้ค่ะ ดีไซน์โดดเด่นมากๆล้อ Stormtrak เนี่ยลูกค้าซื้อ Ranger รุ่นอื่นนะคะ ถ้าดูในรีวิวช่องของน้องไอเนี่ยก็จะมีลูกค้าซื้อรุ่นเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ซื้อรุ่นนี้สิ ซื้อรุ่นอื่นนะคะ แล้วก็ใช้ล้อของรุ่น Stormtrak ด้วย ไม่ต้องแต่งอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็เลือกแบบนี้เลย ก็สวยเหมือนกันนะคะ ด้านข้างนะคะก็มาเป็น clean clean นะคะ มีสติกเกอร์ในรุ่นของตัว Stormtrak ค่ะเขาก็จะเป็นขีดๆแบบนี้ สติกเกอร์จะเป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมกับตัวกล้อง360องศานะคะ มีมาให้เสร็จสรรพพร้อมกับตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ เตือนมุมอับสายตา เตือนจุดบอดนะคะ รุ่นนี้ก็มีมาให้อีกเช่นกันค่ะ ฟิล์มนะคะที่ติดตั้งให้เนี่ยก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ติดตั้งให้ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราวหลังคาค่ะ นี่เลยก็คือเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของรุ่น Stormtrak นะคะ รุ่นอื่นไม่มี มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ตัวราวหลังคาเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะคะ เวลาเราวางพาดสิ่งของอ่ะเขาก็สามารถที่จะเลื่อนแล้วก็วางพาดเป็นอีกมุมนึงอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ เหมือนที่เห็นรีวิวกันหลายๆหลาย ๆ คลิปของน้องไอนะคะมือเปิดประตูเป็น keyless ค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นระบบ push start ให้นะคะ มาดูภายในฝั่งนี้กันนิดหนึ่งนะคะ พอเปิดเข้ามาด้านในเนี่ยคอนโซลเขาก็จะเป็นตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ มี Stormtrak อยู่ด้านหน้าคอนโซลให้แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ Ambient Light นะคะ รุ่นนี้มีไฟ Ambient Light เหมือนกันนะ ตัวสีไฟ Ambient Light แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ จอตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น 12 นิ้วนะคะ มีชาร์จไร้สาย USB Type C มีมาให้ครบนะคะ แอร์อัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวานะคะตัวรุ่นนี้ก็เป็นแบบนี้เลย แล้วก็10คูณ2หัวเกียร์จะเป็นแบบยาวนะคะ แต่เป็น 10 สปีดเหมือนเดิมค่ะ 210 แรงม้าเนาะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีมาให้ครบเลย Auto Start Stop ครบเสร็จสรรพนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย สำหรับ Airbag รุ่นของ Stormtrak 7 จุดนะคะ มีเสริมหัวเข่าเข้าไปด้วยค่ะ ดีไซน์ตัวเบาะนะก็เป็นเฉพาะรุ่นค่ะ ก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวเบาะก็เป็นแบบ bucket seat นะคะ นั่งสบายเวลาขับขี่ไกลๆนะคะ นั่งสบายมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกอีกนิดนึงนะคะ ด้านท้ายมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าถ้าเกิดตกแต่งเนี่ยก็มีแต่งหลายสไตล์มากนะคะ คันนี้ก็มาแบบเรียบๆนะคะ sport bar แล้วก็ติด roller นะคะ roller เนี่ยที่เราเห็นเด่นๆกันก็จะมีของศูนย์แล้วก็ของ Hamer เนาะ เดี๋ยวดู sport bar นี้ก่อนนะคะ sport bar ปรับระดับได้ด้วยนะคะ มีปรับด้านบนนะคะ แล้วก็สไลด์ดึงลากไปจนถึงด้านหลังได้เลยนะคะ เรียกง่ายๆก็คือสมมุติว่าเวลาเราวางของเนี่ยก็สามารถที่จะปรับระดับตัว sport bar ได้เลยนะคะ ก็ลากมาจนถึงด้านหลังสุดให้แบบนี้ roller นะคะ roller ของ Hamer ที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยคือเขาจะมีเปิดปิดได้จากตัว roller ด้วยแล้วค่ะ แล้วก็เด่นๆเลยอ่ะรุ่นนี้เขาจะมีรีโมทให้นะคะ แล้วก็มีตัวแอปให้ด้วยค่ะ มันจะต่างจากตัวของศูนย์ที่เราติดเป็นตัวของ Aeroguard อะเนาะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็ฝาปิดด้านท้ายเนี่ยเขาจะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ รุ่นนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะคะ ด้านหลังกระบะเนี่ยก็จะมี 230 โวลต์ให้นะคะ กล้องถอยหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ครบนะคะ เตือนเมื่อรถถอยหลัง ตัวนี้ก็จะมีมาให้อีกเช่นกันนะคะ ระบบความปลอดภัยแบบตัวท็อปเลยค่ะ Stormtrak 4x2 เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ ตกแต่งไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็เน้นเดิมๆเน้นใช้งานนะคะ ซึ่ง Stormtrak ดีไซน์เขาสวยมาอยู่แล้วนะคะ sport bar roll bar ราวหลังคาอะไรพวกนี้ คือเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ แล้วก็รถเนี่ยจะมีแค่ 3 สีค่ะในรุ่น Stormtrak มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทา หลักๆ เราส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีเทาซะเยอะนะคะรองลงมาก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีดำ3สีนี้ขายดีทั้ง 3 สีเลยนะคะ ใครที่มองหารุ่น Stormtrak ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น4x2หรือ4x4นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเดือนนี้จัดไปเลยดอกเบี้ย 0%นะคะ รถพร้อมส่งมอบ ใครสนใจทักน้องไอมาได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ที่ด้านล่างคลิปเลยค่ะ
Everybody there.